สูไม่ถึง
มามามา มาเพราะผมอันนี้คลิปแรกเนาะ เล่นเล่นไปเถอะ มีอะไรมีอะไรให้เล่นก็เล่นเล่นไปเถอะ
กูให้หน่อย ใครบินห้าอะไรบอกวะ
ขอโทษนะครับผม ฟีนหลัง ซูมซูมซูมสกัดไปแป๊บหนึ่งได้ไหม
ดูไม่ได้ว่ะเหลือแค่
ซูม คุก็ได้เอ้า
ได้
คุก็ได้เร็ว สวยครับ ครับผมพบกับพวกผม HANABI channel นะ โทษทีนะครับที่ไม่ได้อัดแต่ต้นจนตั้งแต่เริ่มเกมเขาก็ขอประทานอภัยด้วย อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของพวกผมนะ
อ้าว มาต่อ
ก็มา channel นี้ก็ ถูกใจหรืออะไรก็กด subscribe กันไว้ก็วันนี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนผมนะสองคน
เออเอาเลยเอาเอาได้เอาเลยนะ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้ามา เพราะรู้สึกว่าจะไป ส่งงานหรืออะไรสักอย่าง
เอาเลย
ก็ขอโทษนะครับ อ่า มาแนะนำกันสองคนแล้วกัน
วันเดียว
ก็มาสมาชิกคนแรกก็เล่นฟินอยู่
มาเลย
ก็ชื่ออะไรครับ
อ่าผมเต้ครับ
ครับผมอีกคนก็แข้งครับเดินคู่กันเลยชื่ออะไรครับผม
โอ้ยเรากันเอง
ครับผมกันเองนะครับผม
เป็นกันเองนะ
สามมาช่วยหน่อย
ก็กราบขอกราบประทานอภัยด้วยจริงๆครับที่ไม่ได้อัดแต่ตอนเลือกตัว เพราะผมลืมกดมันมันกดไม่ได้มันกดไม่ติดอ่ะผมขอโทษแล้วกัน โอเคนะครับ อ่า
เออ
กันนี่สตรีลำพึง
อืมอืม
ไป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 เลิกคุย
ไปเลย
โอ้โอ เจสโอ้โห ฟินเอ้ยฟินยังหล่ออ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไม่ได้คิว
สเกลครับสเกล
เด็กเด็กปั้นผมฟินเนี่ยเด็กปั้นผมเอง
เออเออเดี๋ยวคอยเขาเอาใหม่หลัง
ฟินฟินเนี่ยเด็กปั้นผม
อือฮึ
ไข่ปั้นไข่วะ
หมาปั้นคนครับผมว่า
เว้ย
กูเล่นฟินก่อนอ่ะ
กูรู้เล่นก่อนแต่กูโหดกว่า
เรื่องของมึงกูไม่ได้ว่านะ
อืม ไม่ต้องดันนะ
ไปเดโวตัวปลอม
เมื่อกี้เปิดประเด็นจากการกูโดนดึงเนอะโดนลากไปแดก
แม่แม่ขอได้ไหม
อันนั้นผมกลับก่อนแล้วกัน
ขอ
กูก็ไม่มีเหมือนกันวะ
ผมกลับก่อนแล้วกันนะ
มัน
เอา
พอดี
รู้ว่าสี่รูนอะ
มาก็ได้มั้ย
มาลงมานาหมดอ่ะ
ไปลงไปรูรูล่างเลยมึง
อ่าได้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 
มันเอาบนว่ะมันตั้งใจจะเอาบนเลย
ครับผมเดี๋ยวไปครับสักครู่ครับพี่
ผมได้ของแล้ว
ว่าคุณกับด็อกเตอร์สองคนก็เฟี้ยวได้นะ
ปล่อยฟินยิงฟรีเท่านี้แย่
แต่แป๊บนึงนะ
อีฮี
กูจะเข้าไงเนี่ย
เออฟีดเป็นห่าอะไรของมันวะ ดูดิอ่ะฮี
ก็ก็เวลาคุยกับเพื่อนก็คุยอย่างนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ดีก็อ่ะฮี คนหรือม้าวะ เฮ้ยแข็งแข็งไว้หน่อยแข็งไว้หน่อยเฮ้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เวน
เออไอสัตว์กูมึงทำอะไรกูเห็นนะ เอาไว้สเกลเอาเฮียเลย
เกาตะเกาไอ้ตะเกาตะเกา
ไหนอะ
โทษทีว่ะโทษทีโทษทีโทษทีแม่งเฟลว่ะลืมประดัด
ทางไหนทางไหน
โอ้โหเฮียนี่ไงมึงถามทางไหน
กูโดนแล้วเพื่อน เกิดเลยนะค้ามทีเกิดเลยนะ
อืม บายบาย เฮ้ยไอ้เต้ไป
กูว่าแล้วกันหลัง ว่าแล้วสอบกูแล้วอะไรวะน่ะ
เอากูโดนอีกโอ้
Waste of time.
จะเริ่มสิเต้ มีกูอยู่
ลืมว่ะโหพันกว่าเลยอ่ะ
โอ้โห
ต่อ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 
ถึงก็เกิดครับโดนอย่างนี้ ดีแบดยังไงครับ
ไม่ได้วะ มาไหนปอเออ
ไม่ได้ไม่เป็นไรเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรเห็นอะไรไหม
แต่เมื่อกี้มันโดนนะเว้ยจริง
กูไปเลยไปหวันเลยอะไปหวันเลยอะ
โดนลมอ่ะ
เดโวเขาเป็นคนหื่นเราต้องทำใจไว้เขาชอบเล่นว่าว
อีฮีสเต็ปนี้เซียว
เขาเป็นคนหื่น
โหค้าทีพันกว่าสเกลนี้แบบสกอร์สบายเลยอ่ะ
ไม่ได้ดีกว่า
กูว่าคนคนคนเข้ามาดูบอกว่าไอ้เฮียนี่แม่งกูดูครั้งแรกก็เฮียแล้วอะกูครั้งต่อไปจะดีไหมเนี่ย
แต่แล้วแล้วครับ
เออ
ขอทีแฮมเมอร์หมันหน้ามานาน
ผมให้สองทีแล้วครับผมตอนนี้
ครับ
อ้าวเฮ้ยมาดันกลางไว้เฮ้ยดันกลางอื้อหือดันกลาง กระโปกแมวไอ้เหี้ย
อ๋อเลยครับ
โอ้โหใจเย็น ไอ้
ลงมา
นุ่ม
ใคร
ตาย
ใจเย็นนุ่มนุ่มใจเย็น
ก็ไม่ การเราจะยืนดูป้อมป้อมแหกเหรอ
ดีนายดีนาย
การยิงป้อม
การดีนาย เออ
<laughs> เสียงพอด้วยนะ
ไอ้กัน ไอ้กันเมื่อกี้มึงเห็นอะไรวะ
เที่ยมันมาหากูแล้วเหรอ
เป๊ปบางทีมึงก็เนียนไปนะ
เดโวเขาจะดึง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ้าวเฮ้ย
ตอนนั้นแหละ
เป๊ปเนียนจัดอ่ะ
กูขอโทษกูไม่ได้ กูไม่ได้ตั้งใจกูขอโทษ
มาลงมาแล้วเฮ้ยเป๊ป เป๊ป ไอ้เหี้ยเฮ้ย
แป๊บเดียวฟินได้ช็อตแล้วอะ
เว็บจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ย หวัดดี
ไม่เป็นไรกูได้ป้อม
อืม เป็นงานหลบกระสุนครับ
Five kills done.
อ้าวโทษที
ลุยลุยลุยบุกบุกบุก
อ้าว
แฮมเมอร์มันรู้สึกจะ fail นะเมื่อกี้
มึงปล่อยตกทำไม
นะอะไรวะ
กัน
I amaze myself. Easy.
เมื่อกี้แฮมเมอร์เหมือนจะ fail นะแล้วก็เดินเข้ามาช็อตยิงตาย เบียร์จัดดิ
อ้าวเฮ้ยเฟลนะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้
My kiss my ass.
อ่าฮะอ่าต้องอย่างงี้ส
อุ้ยสุดยอดิ นอกจากการขายเกมนะครับ
หืม
มาเป็นเนียนป้อม
ในช่วงนี้ก็
เนียนป้อมบนดีกว่า
ผมไปนั่งร้องไห้แป๊บหนึ่งครับที่ไม่ได้คิว
เมื่อกี้ผมไม่มีซูมครับโทษทีถ้าไม่ซูมนะ <laughs> น่าจะรู้
อะไรของมึงวะ
ผมเมื่อกี้ถ้าไม่ซูมเบียร์เบียร์ไม่ได้เข้าไปขนาดนั้นหรอก
ก็ลูกกิ้งเมาส์ตรงกลางให้ซูมได้
อือหือ เออใช่ถูกถูกเนี่ยเนี่ยซูซูมเงี้ยซูมเงี้ย
อ่า เราเจอกันพรุ่งนี้นะเพื่อนนะ
เหี้ยมานากู
อ้าวเจอเฮสด้วย เอาไปแล้ววะ
ดีแบบแม่งโหดเว้ย
ความสตันนี่หว่าไม่เล่นเล่นนานแล้วเว้ยกลับมาเล่นอีกทีนึงก็ใช้ได้อยู่
ต่อได้
ปีนี้ก็ไม่ได้จับนานนะ
เอ้ยเจอ
กุยกุย
ได้
โอ้ยด็อกเตอร์พุ่งตั้งแต่บ่อมันอะมาบ่อเราอะ ครับพ่อ
โอ้โหในรายการกูมีคำว่าครับพ่อด้วย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เลย
เอาแล้ว
เปโป้
เป๊ป
โอ้โหไม่ได้ขยับ
โทษวะ
ผมไม่ได้ขยับหรือไม่ได้ขยำวะ
อ่าเอาเอาเอาฟังนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง ห้าที
เมื่อกี้ใครฆ่ากู
กูกู
ไม่รู้วะ
ไอ้เหี้ยฮัมเมอร์ฆ่า ไอ้เว้ย ฆ่ากูใช่ไหม
รู้สึกว่าฝั่งเรานี่คลองรูนนะ ฟินไม่อยู่นะ
กินไปไหน
เออไม่รู้เหมือนกันวะ <laughs> ไอ้กัน
กูพยายามเรื่อยๆ
<laughs>
กำลังบวกกำลังบอก เอ้ยเอ้ยไม่ได้
กบวิ่งกบวิ่งเคยเห็นเปล่าเคยเห็นกบวิ่งเปล่า
กูเตือนป้อมเลยนะ
Bow down.
โอ้
โอ้ย
One of your structures is under attack.
เยสอุ้ยเมื่อกี้กูเห็นแม็กทิก
อะไร อย่างงงอย่างงง ใจเย็นด็อกเตอร์ แข็งใจไว้หน่อย จังหวะเคาน์เตอร์เลย เอาไปไหนหมดอ่ะ ไปไหนวะ เอ้า หายเฉย
One of your structures is under attack.
เอาช่างมัน ดินนาย
โอ้ยเฮียว่าจะไปตกหน่อย อยาก
One of your structures is under attack.
อ่าสวัสดีครับผมมาละ
เออมึงบอกมาเฉยๆก็ได้ไม่มีใครว่า
โอเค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  โอ้มาอยู่แป๊บเดียวพวกมึงเวลนำเยอะเลยวะ
นำนิดเดียว
ต้องรีบมานามา
ตัวลาตัวลามันไม่อยู่ไงเลเวลเยอะขึ้น
นะบางคนบางทีแข่งก็กวนตีนไปนะ
อืมใช่
ตอนแคสมันต้องมีสีสันเว้ย
ไอ้ที่แต่ปากดีเกินระวังตายนะ
เอ้ย ไอ้ที่ไหนเนี่ย
ว่าไงพี่
<coughs>
ไม่มี
เอ้ยจะเก๋าเมื่อกี้เห็น
เน็ตหลุดๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ตหลุดเน็ตหลุด
ไม่รอดหรอก
อ๋อแล้วกูละเฮ้ย
อืมอืม
Damn, I kiss my ass.
ดาบปะน่ะระวังเลยมาดอ
The juice is
เยส
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ่า
เฮ้ยกูขอคลิปบนได้ไหมห้ามแย่ง
อ่าด็อกเตอร์ตอนนี้
จะได้ของพอดี
ไอ้เหี้ยเลบานอร์แม่งยืนดูด็อกเตอร์ฟาร์มไอ้สัตว์
สามนะ
ไอ้เหี้ย
ละ
โดนแล้ว
อืมเจอกูทีนึงเราตกใจกันเลยหนูเจอกูหน่อย
Unbelievable!
กูได้ยินเสียงอะไร
ช่วยด้วย
Too easy.
อย่าบอกนะว่าคลิปแรกก็
โดนเบรดเมลอ่ะน้ำตาร่วงเลย
ยาร่วง
อุ้ยไอ้เต้ เต้พอ
สวยครับ
Unbelievable!
ขอบคุณครับ
เจอก็แม่รีเจนไม่ทันแล้วแหละ
โอ้ยขอบคุณครับโอ้โหแข็งเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
โห
เอ้ย ขอยศเหรอ
ไอ้ ไอ้เป๊ะไปสัตว์ โอ้ยตกใจหมด
ตอนแรกกูว่ากูจะโยนมันมึง
ผม ผมได้เป็นการ
ฮะ
ได้
ช่วยเหลือเป๊ปเลยครับ
ออกไปไกล
ครับครับเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
โอ้โหไม่น่าทะลึ่งเลยเดโวแม่งล้อเต็มที่เลยไอการแข็งโอ้โห
ดูนี่ตัวเร็ว
อ่า
โดนแล้ว
เนี่ย
ดีโอ้โห
อืม
สเต็ปนี้ ทีเดียวครับ
เฮ้ยกูขอ นั่นแหละเอาแหละกูเอาเอง
เอ้ยเดี๋ยวกูมานะแป๊บนึง
อ้าว <coughs> ตัวแคสไม่อยู่
ยังยัง ยัง
ยัง
ปิดไมค์ด้วยปิดไมค์ด้วยเพื่อนเขาไปไหนอ่ะ
ยังยัง
นี่อะไร กลับมาไปแล้ว
ครับผมมาแล้วครับ
โอ้ยไม่ไม่สั่นสะเทือนมากไม่ใครวะ
ไปโอ้ยไป
ทำไมใคร
ไม่เบียร์แหละ
ทำไมเหรอ
ไม่เหมือนจะช็อต
อ๋ออ๋อโทษทีโทษที เสียงมันเสียงมันช็อตเหรอ
ขอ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 
อ่า
อืม
ขออะไรอะเก็บมาแล้วอะ
ไป ต้องได้คิว
<laughs>
ต้องได้คิว
กูชอบเสียงเมื่อกี้ว่ะ
ผมไม่เกี่ยว เสียงไหนอีกอะ
อืมใครว่นนะเมื่อกี้เฮ้ยกูขอกูขออืม
เป๊ปไง เก็บมาแล้วอะของไงอะ
เดี๋ยวไป เนียนป้อมกูได้ไหม
มันจะโดนซูมอ่ะ
ออมฟิน
What a mess! Double D's.
ซ้อน
What you gonna do about it?
ด็อกเตอร์ไม่พุ่งอ่ะ ด็อกเตอร์แม่ตีพุ่งไปพุ่งมา
อ
ด็อกเตอร์ถ้านายพุ่งไปพุ่งมานายได้นะ
อืมมันฉลาดนะ
เออแต่ว่านายนั้นน่ะนายพุ่งไปพุ่งมาเลยพุ่งซ้ายพุ่งขวาพุ่งยิงอ่ะเพราะว่า
มันฉลาดอย่าไปคุยกับมันนะมันจะมัน
skill สามมันจะบวก damage บวกต่อท้าย skill <laughs> อย่าแบบว่าเอาคือพาน
กูว่าแม่งหัดเล่น
ได้
แม่งบอกบอกกูว่าเป็น บอกกูว่าอย่างดีว่าเป็นห้าหกเจ็ดแปด
มันไม่ตายหรอกมันมันมี Blade Mail จังหวะนั้นอ่ะมันตีแรง เร็วน้อยยิ่งตียิ่งวิ่งเร็วยิ่งยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆ damage ตีมันอ่ะ โอ้โหเบียร์ไม้ไม้นานี่แบบสุดยอดมาก
ใช่กูเกลียดตรงนี้แหละมันเกิดขึ้นมาดีไม่สวย
โอ้โหเนี่ยเร็วนอแม่งเกิดเลยเนี่ย
โทษทีครับมาแล้ว
เร็วนอเกิดเลยเนี่ยเมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่น่ะ
ไปไหนมาบอกเขา
เอ
เกือบสาม่ตัวเมื่อกี้
อ ไปทำธุระมานิดหน่อย โทษทีโทษที
ไอ้ขี้อ่ะกูรู้
กูไม่ได้ตั้งใจ
ขอเขาเอ้ยเอาไปเถอะ
เบียร์เบียร์เอ้ยเบียร์วิวดูแม็กหน่อย
เอามาดิเหี้ยมันใช่เหรอ
มันมีซ้อน
อืมไอ้เหี้ยมันบอกว่าไอ้
ลงไป
จังไร
ไปแล้ว มันหลับไปแล้ว
คำอธิบายใหม่บอกว่าไอสามารถส่งได้ไหนส่งอะไรมึงวะ ส่งไปไหนวะนะ
ต่อไหมฟิน
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ดู
เชื่อบอก ไอ้รุ่นล่างขอ โอ้โหรีเจน รีเจน
Regeneration.
เช็คสเกลอยู่เมื่อกี้
เอามันดิไอ้เหี้ยเขาอยู่มันไส้
ไม่วานเว้ย
Unbelievable! Give up already.
จะอิ่มแล้วจะอิ่มแล้ว
แฮมเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์
รักป้อมจังวะ
ให้เปเปอร์ดิ เปเปอร์
เฮ้ยรออะไรเนี่ยยิงดิ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไปไป เนี่ย
I love this part. Remember who's pulling the strings.
บินเปลี่ยนที่เป็นอันนั้นน่ะที่จอกอแม่งโคตรจะดีจะยิงง่าย
อืมอืมอืมมีเสียงแล้ว
เฮ้ยกูไปช่วยเก็บ
ผมเล่นสายนี้ผมว่าผมโหดแล้วนะ แต่เรียกเข้าไปนะเยอะ แข็งไม่เล่นจอเกาะเหรอ
มึงหรือเปล่าต้องพูดกับใครคำเนี้ย
ไม่จะเป็นครับจอ เกาะครับผม
Gondor just got his ass kicked.
ใจ
อะไรเบียร์
มันมาช่วยกลัวของ
แข่งที่ออกจากเกาะไม่เคยเจอ
ให้ใครเก็บ
กูเก็บนี่ไง
ไอ้เหี้ยเลวานอร์กลัวไม่เจอ
แข่งจอเกาะก็โหดนะ
เอามันก่อนนะเลวานอร์
อืม
เลบานอหายหัวไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่เคย
ว่า
เดี๋ยวรอของกูแป๊บนึงได้ปะ
เอากูตัวแล้ว ไอ้เหี้ยอีกไหนอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนโดนโอ้โหโดนเบ็ดเมล
Who's
อ้าวขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับผม
ก็จบไปที่ยี่สิบเจ็ดนาที
Hellborn have destroyed a Legion tower.
แหลกแหลกแหลก อ่า ก
ว้าสี่สิบหกบาท
็ การใดก็ขอโทษด้วยแล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำก็ใต้คลิปเลยครับถ้า